ไปเป็นเศรษฐีนะ
นั่นแหละสิไปก็ได้
อันนี้แหละที่ไปขุดทองประเทศนอกเอามาเป็นหลายร้อยล้าน
เอาเงินหน่อยไปต่อเอาเงินหลายแน่จ้ะ
ให้ก่อนนี้ความบดีตา
เอาเงินหน่อยไปต่อเอาเงินหลายด้วย
ความให้อยู่ความหูมาจับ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  จับ
จังนั้นใส่บุกคนลูกทีนี้เอาไปต่อหมูมัน
กวาดเข้าขวัญเจ้ามาโฮเด้อผู้ของชายขวัญจะมา
เอาต่อเอาน้อยๆต่อหมูมัน
อยู่แล้วความดีอยู่นั่นเด้อ
มันยังเอาหลาย
เด้อจะไปหาเงินหาคำต่างประเทศก็ขอให้เจ้าโชคดีดวงดีพันดีเด้อได้หกโตแล้วให้เจ้ามาเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อ
โอ้ยหลานก็ดีบู
นอนกลางคืน
เอาแสนดีแสนดี
หกโตนี่แหละ
อีนางเห็นเพียงรู้
60 ล้านโอ้ไปทางไหน
คันแก้วใส่นะไข่บ่ลูก
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ
เอาหน่อย
สัทธาโสถีพระวันตุ
ก้อนเนี่ยไปตื้มเอาเงิน
อยู่ดีแม่มัน
เงินเราเอาไปเซานี่อาจจะเผาเซาไหม ค่อยสิให้เพิ่นไปต่อเงินแสนเงินล้านเงินโกดมาหลายๆเด้อเงินค่ะ เอาเจ้าผู้ค่อยๆแน่
ทุกคนผู้ให้ทุกคน
อีแน่ ไอ้เราไปต่อเงินหลายๆมา
มันหักโอ้ย
โอ้มีแต่บักพันบักพัน
อันนี้
ใส่
นั่นควร นี่คือ
ไว้ไปต่อเอา
เดี๋ยวพ่อจับเด้อตากวาดเข้าถึงจับเดี๋ยวพ่อจับกวาดเข้าถึงจับ ให้กวาดนี้ความบดีตาจะกวาดออกทิ้งความจึงให้กวาดออกไปบ่ให้อยู่ความบ่ฮู้จะมาใกล้จับ ดีกวาดเข้าจับเนี่ยดีกวาดเข้าดีกวาดเข้าก่อนจะมาโฮมเด้อให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรงได้ปีเก้าก็สิหมดไปโตปีใหม่แต่ให้เจ้า
บ่แกล้ง
มีโชคมีชัยเด้อให้เจ้า อยู่ดีมีแห้งเจ้าปรารถนาสิ่งใดกันให้เจ้าได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้เจ้าแข่งปานผ้ากล้าปานตะวันเด้อเจ็บบ่ให้ไข้ <coughs> สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเจอมันเนินอยู่ดีมีแห้งธรรมาก็ขึ้นเด้อเรียนหนังสือก็ขอให้ได้
เอาน้องไปมัดบัดนี้เอาน้องไปมัดไว้
เอาแสนดี
แม่จะพาลูกไหม
แม่เอาแสนดีก่อน
แม่อุ้มน้องมัดกันมัดแขนไว้เนาะไอ้ล่ะเนาะ มัดจุดึงไว้ ให้อีนาง
ที่พูกให้เป็นครูเด้อที่เป็นครูเหมือนกับพยาบาลบ่
เงินใช้ให้แน่
เดินไม่ท่าแล้ว
ใช่
เอาเป็นครูเป็นพยาบาลเนาะเอาลูกเนาะจับเอา
เจ้าใส่ปาก
อีนางสิบอกใส่ปากบ่เนี่ย
ใส่กับมือเนาะ
ให้ตอนนี้ความดีตามความขึ้นความให้อยู่ความรู้จะมา
เอาอีนางกำไว้เด้อนี่ค่ะ
ดีกดเขาดีกดเขาก็จำโฮมเด้อเนาะ
จับอันนี้
ง่ายมาได้ในพ่อแม่ในพึ่งพาใส่เด้อลูกหลานเด้อ
ได้
เรียนหนังสือก็ให้
น้องแชน
เก่งนะรางวัลที่หนึ่งเด้อไปทางใดก็ดีเด้อให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นพ่อแม่ในพึ่งพาใส่เจ้าเด้อสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตอยู่ดีเด้อ
สาธุ
ตา
ธุจ้า
งานมาแล้วแต่พ่อแม่พึ่งพาใส่เด้อ เป็นตาจากอุ้มเนาะ
ไม่ได้ให้ก็อุ้มได้
โอ้ยพอแล้วเมื่อบ่อยเนาะนี่เนาะ
บ่ได้ อุ้มได้ยังบ่ได้ยานพาลง
ว่าก่อน
นั่งอยู่ได้อยู่
การความจริงความง่ายก็ไปมาดูความง่ายมาครับดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเจ้ามาโฮมเด้อผู้บังซ้ายก่อนจะมาผู้เบื้องขวาก่อนจะอยู่ก่อนอยู่แล้วความดีอยู่นำเด้อ ให้เจ้ามีสุขภาพแข็งแรงเด้อทำมาค้าขึ้นเด้อทำการทำงานทำยศก็ให้เลื่อนเงินเดือนเจ้าก็ให้ขึ้นไปทั้งใดก็มีแต่คุณหักคุณหอมจะตอมเจ้าเด้อขอปรารถนาสิ่งใดก็ได้สู่ความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อจะนอนรับไปก็อย่าลืมได้หกโตเด้อลูกเด้อ พอได้ตาได้ใส่นำจัก5 บาท10 บาทต่อดอกสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุ เตอนันนี้มันยิงธมาก็กินเด้อ
สาธุ
อาทุจ้า
ทุจ้าทุจ้า
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มเมตตาเด้อ
ทุจ้าทุจ้า
แม่ป้าน้องกับผู้ไข่เด้
ฮะ
ความว่าบ่มี
บ่มีก็อย่าสั่น
กับคนหู้เนาะคนบ่ได้ขี้ดื้อเนาะ
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเท่าเด้อไปทำการทำงานกะให้สุขให้หมาน
ให้ร่ำให้รวย
ให้รับเรื่องเขาไปหาเงินก็ได้แต่เงินนั่นแหละ
เงินได้แต่เงินให้ได้ทองบ่
เงินก็ได้หกตัวละให้มาเด้อลูกหลานเด้อจะอยู่ไหน
ว่าบ่เป็นแล้ว
มันสิว่าบ่ลืมมันบ่ได้ว่าเป็นอยู่
ความว่าบ่หลาย
จำนะไข่ขาว ดีจำนะไข่ขาว
อยู่ดีมีแห้ง
สิได้ไปนอกไปหน้าก็ให้มันได้ไปดีได้
ตายแล้วไปหาเงินหาคำ
ได้เงินได้ทองให้อยู่ดีมีแห้ง
มันใช่เหรอแสนดี แสนดีโมแม่น โมแม่นอันนี้เบิ่งไหมเอาตีนไป
อันนี้ค่ะเพิ่นหัดที่ว่าใส่หน้าเพิ่นแต่แถได้เพิ่นโอ้ยฮันดีหัดแกล้งเขาอีหลีได้แกล้งเขาอีหลีได้บัดแม่เพิ่นเอาเพิ่นบ่ได้เห็นนะ หัวอีก คันว่าบ่ดีใจนั่นนั่น
ไปแนวดีๆแล้ว
ตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งจิตตั้งใจไปหาเงินหาคำบัดนั้นแหละมี
ไป โอ้ยบ่กล้าอุ้ม
ได้มา
ยัดอีนาง
มาไปนอกไปนานี่กรดฟังข้าวกรดบ่อนดีก็ดีคือว่านั่นละบ่อนบ่ดีก็บ่ดี
ได้ไปแล้วก็ดี
เขาก็ดีใจอยู่แล้วเขาไปนอก
ใจนำเราไปได้ไปก็ได้
ไปนั่ง